รอขึ้นหน้าฟีดแป๊บนึง นี่เปิดไลฟ์นะ
ขึ้นค่ะ
ทำไร แน่ๆ
เปิดไลฟ์แล้วนะตอน
โอเค เช็ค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  เช็ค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  โลเช็ค
เปิดแบบเมื่อกี้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับผมนะครับ วีกิจนะครับกับ MG ลพบุรีนะครับแล้วก็สวัสดี FC MG ทุกท่านนะครับอันดับแรกนะครับขอเช็คภาพเช็คเสียงนะครับว่าชัดไหมนะครับถ้าชัดนะครับรบกวน FC กด1ให้หน่อยครับผม
กดหนึ่งมาเลย
กด1ได้เลยนะครับถ้าภาพชัดเสียงชัดนะครับรบกวนกด1ให้หน่อยนะครับผม
วันนี้หวยออกมาเราแข่งกับหวยด้วย
วันนี้ก็เวลาบ่าย 3 โมงตรงนะครับเวลา หวยออกพอดีนะครับ
ขอให้ทุกคนโชคดี
ก็วันนี้ขอให้ทุกคนนะครับ FC ทุกคนนะครับโชคดีแล้วก็รวมถึงผมด้วย
รวมถึงผมด้วย ไม่
นะครับ
ผมมาซื้อไปเท่าไหร่วันนี้
ซื้อไว้20คูณ20 <laughs> รวมทั้งผมด้วยนะครับถ้า วันนี้นะครับ เรา MG ลพบุรีนะครับพร้อมทีมงานขายของเรานะครับได้ มาออกบูธครับกิจกรรมนะครับในวันนี้ที่โรบินสันไลฟ์สไตล์ลพบุรีนะครับวันนี้ เราและทีมงานครับได้นำรถ MG ทั้ง2รุ่นนะครับมาแสดงโชว์กันนะครับ รุ่นแรกก็คือ MG5 นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งคือ MG4 นะครับรถไฟฟ้า 100% นะครับผมแล้วก็ผมก็จะนำทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับมาชมกันนะครับว่า MG5 ของเรานะครับมีโปรอะไรบ้างนะครับมีแคมเปญอะไรบ้างนะครับราคาเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับกับ น้องเซลล์สาวสวยนะครับน้องพลอยใสนะครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ เซลพอยค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมเจ้า MG5 ตัวนี้นะคะ รุ่นดีนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ 625,000 บาท ลดเหลือนะคะ 575,000 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดเลยนะคะ ผ่อนที่เดือนละ 8,400 บาทนะคะ แล้วก็รับของแถมอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดที่จองในงานนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 10 นี้นะคะ รับบัตรน้ำมันค่ะ พิเศษ 10,000 บาทไปเลยค่ะ
หรือถ้าสงสัยอะไรก็เม้นต์มาได้เลยใต้คอมเมนต์
ค่ะลูกค้าสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ
ครับ เป็นไงครับผมกับแคมเปญสุดว้าวสุดพิเศษกับ MG5 นะครับของเรา MG ลพบุรีนะครับผมเรายังไม่เท่านั้นยังไม่พอนะครับเรามาพบ กันอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมคือรุ่น MG4 ไฟฟ้า electric นะครับผมตัวนี้เป็นไฟฟ้า 100% นะครับราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราไปชมกันกับ น้องเฟิร์นนะครับ หนุ่มหล่อแห่ง MG ลพบุรีนะครับ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำ รถไฟฟ้า 100%ค่ะ จะเป็นตัว MG4 Electric ปี 2024 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 709,900 บาทค่ะ ตัวนี้นะคะเริ่มต้นผ่อนเพียง 7,500 บาทค่ะ แล้วก็ พิเศษจองในงานสำหรับวันที่ 1 ถึง 10 แถมบัตรการ์ดชาร์จ 10,000 บาทนะคะ ตอนนี้ค่ะ โปรโมชั่นก็มีดอกเบี้ยพิเศษ 1.78
เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ได้รับดอกเบี้ย 1.78 ยังไม่พอนะครับเรายังมีแถม home charger ให้ด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
ให้ทุกรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น MG4 ตัว D นะครับตัว X นะครับแล้วก็ตัว V แล้วก็มีอีกทั้งนะครับอีกหนึ่งรุ่นในตัว MG4 นะครับตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ2มอเตอร์ตัว X Power ของเรานะครับ ตัวนี้ แต่เราไม่ได้มาโชว์นะครับเรามาโชว์แค่รุ่นเดียวพอนะครับให้ลูกค้าให้ ถามหากันนะครับผมวันนี้นะครับ กับแคมเปญที่เราทาง MG ได้นำมาเสนอในวันนี้นะครับผมทั้ง2รุ่นนี้นะครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับกดใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมหรือว่าติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ได้ที่นะครับเบอร์โทร 036 776
868
868 ครับผมนะฮะ ย้ำอีกครั้งนะครับ036ครับ776นะครับผม
868
868นะครับโทรมาสอบถาม รายละเอียดกับ ที่ปรึกษาการขายได้นะครับให้คำปรึกษาของ ให้กับ FC ทุกท่านได้นะครับผมและอย่าลืมนะครับผม เดี๋ยววันที่3นะครับวันที่3พฤศจิกายนนี้วันที่3กรกฎาคมนี้ครับที่จะถึงนะครับวันพุธนี้นะครับ ทาง MG สัญจรนะครับจะไปออกบูธกิจกรรมที่ ไฟฟ้าการไฟฟ้าลพบุรีนะครับผมนะครับขอเชิญ FC นะครับหรือว่า พี่ๆน้องๆนะครับผม ที่อยู่การไฟฟ้าครับ ลงมาดูรถ MG4 ของเราได้นะครับแล้วก็เงื่อนไขพิเศษสุดสำหรับพนักงานการไฟฟ้านะครับผม นะครับ
เดี๋ยว ชาวเน็ต ถ้าสงสัยอะไรก็พิมพ์เมนต์เข้ามาได้ว่า
นะครับ
ดอกเบี้ยเท่าไหร่อะไรยังไง
ครับผมและอีก นะครับ FC ท่านใดนะครับสงสัยนะครับตรงไหนนะครับผมพิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมมาสอบถามนะครับเรื่องรายละเอียดนะครับเงื่อนไขในการจองเงื่อนไขในการออกรถหรือว่าเป็นเอกสารในการออกรถทำสัญญาไฟแนนซ์มีอะไรบ้างนะครับผมหรือว่า ลูกค้ามีอาชีพอะไรนะครับผมติดอะไรตรงไหนนะครับพิมพ์มาลงคอมเมนต์มาได้นะครับหรือโทรมาสอบถามกับน้องๆที่ปรึกษาการขายของ MG เราได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผมเราให้ครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับทุกอาชีพนะครับและอย่าลืมนะครับ มาพบกันนะครับที่บูธของเรานะครับโรบินสันนะครับวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 นะครับเราอยู่กันยาวๆเลยนะครับเกือบครึ่งเดือนนะครับ
หวยออกแล้วมาเลย
วันนี้ นะครับถ้าวันนี้นะครับ4 โมงเย็นนะครับหวยออกแล้วนะครับถ้า
ทั้งถูกทั้งโดนกิน
FC ท่านใดถูกรางวัลที่ 1 มาซื้อเลยนะครับซื้อสดเลยนะครับเรายินดีให้บริการ ทุกท่านนะครับ FC ทุกท่านเลยนะครับแล้ววันนี้
ไปลุ้นหวยก่อน
เรา จะไปลุ้นหวยกันก่อนว่าใครจะเป็นผู้โชคดีบ้างหรือว่า สุดท้ายนี้นะครับผมแล้วก็ทีมงาน MG สาวสวยนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ